ค่ะ ดิฉันสิรินุชนาถวังสกุลค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ ได้มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ พร้อมคอลลาเจนนะคะ ก็ทุกท่านก็อาจจะเห็นที่จิแชร์ไปหลายรอบแล้วคือจิทานเองและได้กับตัวเองนะคะ ได้เรื่องผิวเรื่องข้อเข่าเรื่องผมนะคะ แต่ว่าตอนวันนี้จีอยากจะมาแชร์เรื่อง พร้อมคอลลาเจนให้กับแม่จีเองนะคะ แม่จีทานเองนะคะ
อืม
เพราะว่าที่บ้านจีเนี่ยครอบครัวเนี่ยคือชอบทานอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะ เหมือนคุณแม่จีเนี่ยวัย78แล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะมาทานพร้อมคอลลาเจนใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะมาแบบว่าดูแลเรื่องข้อเข่าท่านไม่ค่อยดีอะค่ะ เพราะว่าได้หกล้มตอนอายุยังน้อยนะคะ แล้วก็ปล่อยมานานมากเลย
อืม
แล้วพออายุ70กว่าเนี่ยท่านมีปัญหาเรื่องเข่าเลย เข่าเราจะงอจะโค้งอะค่ะ เดินจะไม่ตรง
อ๋อ
แล้วตัวจีเองเนี่ยก็พาคุณแม่เนี่ยไปหาหมอประจำหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ก็หมอจะให้ผ่าตัวจีเองรู้สึกว่าถ้าผ่าแล้วเราแบบเราฟังจากคนอื่นบางคนก็ผ่าดี บางคนก็ผ่าแบบไม่ดีนะคะ จะเดินไม่เหมือนเดิม
อืม
ความรู้สึกเราก็อยากให้แม่แบบข้อเข่าดีอ่ะเพราะว่าแกอยากพ่อคุณแม่จีชอบเที่ยวนะคะ เวลาไปไหน
อ๋อ
เกาหลีไปแล้วจีก็พาไปเที่ยวตลอดนะคะพาไปด้วยตลอดนะคะ
ครับ
แล้วพอไปที่คุณหมอใช่ไหมคะ ก็ ให้เซรั่มเป็นยาขวดแค่นี้ค่ะ10,000 กว่าบาทนะคะ
โอ
ปีละ 1 ครั้งค่ะอาจารย์
้
เพราะว่า
อืม
มันต้องแบบกลัวกระดูกเปราะกระดูกหักอะไรเงี้ย ป้องกันไว้ก่อนล้มก็ไม่ได้นะคะ
อืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เห็นจะดีขึ้น
อืมอืม
แต่ว่ามันจะหายปวดนะคะ หายปวดปีละ1 ครั้งก็ให้มาทั้งหมดก็3 ปีแล้วนะคะ มันก็ไม่เห็นว่ามันก็ดีแต่ว่าไม่ได้ดีระยะยาวค่ะอาจารย์แต่คุณแม่ยังปวดอยู่ไปหาหมอเนี่ย
อื ม
คุณหมอยังจัดยาให้ พอทานยาแผนปัจจุบันมากๆเราคุณหมอก็บอกเองว่ามัน
อืม
คือมันเกี่ยวกับโรคไตด้วยใช่ไหมเกี่ยวกับยา
มัน ใช่สเตียรอยด์มันเยอะอะเนาะก็อันตรายอยู่บ้างอืม
คิดมากก็กลัวแบบว่าคุณแม่ทานมากแล้วมันจะมีปัญหาโรคไตแต่ว่าคุณแม่มีไปแล้วนะคะ แต่คือรักษาหายไปแล้ว
อืม
นะคะเรื่องข้อเข่าปัจจุบันเนี่ย คุณแม่ก็ยังเป็นอยู่แล้วก่อนหน้านี้ท่านนะเวลาจิตไปรับเนี่ย ท่านจะเดินนานไม่ได้ เดินมากไม่ได้ขาจะอ่อนแรงค่ะ
อ่าอ่า
มันจะปวดต้องหยุดพักต้องหยุดนั่งนะคะ แล้วเวลาเดินนานๆต้องมีไม้ค้ำไม้เท้าอะค่ะ
อ๋อครับ
คือต้อง เท้าเลยค่ะอาจารย์ก็หลังจากนั้นก็
อืม
ให้ทานคอลลาเจนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบมันทานยากแม่ก็เลยแบบ ก็เลยหยุดทานจีก็เลยรอตัวพร้อมคอลลาเจนตัวนี้นะคะเมื่อจีทานดีแล้วจีก็ส่งไปให้คุณแม่ทานนะคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่กระบี่นะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะช่วงโควิดนะคะ
อืม
ส่งไปให้คุณแม่ทาน ก็คุณแม่ก็วัย78แล้วอ่ะกลุ่มสวนะคะ กลุ่มสวคืออยากแนะนำอยากแชร์ด้วยเลยว่าปัญหาข้อเข่าเนี่ยมันจะเป็นกันเยอะมากนะคะ อย่าปล่อยให้เวลาเนิ่นนานนะคะ
อืม
มันจะรักษามันจะดูแลยากนะจี
ครับ
คุณแม่ทานเนี่ย คุณแม่เข่าแบบนอนนะนอนราบไม่ได้ มันจะปวดเข่าด้านขวาค่ะ
อืม
ด้านจะหน้าอย่างนี้ไม่ได้จะปวดตุ๊บๆเราต้องกินยาตลอดแล้วก็เป็นห่วง เราต้องนวดให้ก่อนนอนเมื่อก่อนแม่ก็จะอยู่กับจีนะคะ แล้วก็จีจะ
อืม
นวดคลายเส้น จ่าย
อืม
เฉพาะเส้นนะคะ <laughs> อาจารย์หลักพันเลยค่ะ
อืม
พันเลยค่ะ ให้นวดแต่ละครั้งเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยให้นวด
อืม
นะคะ แต่ดีขึ้นแต่ไม่หายนะคะ กลับมาเป็นอีก แล้วจีก็ส่งพร้อมคอลลาเจนตัวนี้ให้คุณแม่ทาน ตอนแรกจีจะให้ทานเช้าหนึ่งซองนะคะ เย็นหนึ่งซองนะคะ ก่อนนอน
อืม
คือ ประมาณเอาตีไปแบบระยะยาวเลยหนึ่งอาทิตย์นะคะหนึ่งอาทิตย์คุณแม่โทรมาบอกว่ามันไม่ปวดตุ๊บๆตรงเข่าแล้ว
อ๋อเหรอ
นะคะ ใช่ไม่ปวดแล้วแล้วก็ ยืดขาได้แล้ว ยืดขาตรงๆได้แล้วทุกที
อืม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 
มันต้องหาหมอนมาลองตรงเข่าอะค่ะ
อืม
มันปวดตอนนี้ก็ยืดได้แล้วคุณแม่บอกยืดได้แล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้วนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อ
กินยาแก้ปวดนะคะยาแก้ปวดเพราะปวดมากจริงๆเห็นเลยแบบว่าเห็นแล้วสงสารคุณแม่มากเลยนะคะ
นี่เหมือนเราส่งคอลลาเจนเป็นนวดแทนเราให้แล้วเนี่ย
แต่แล้วค่ะยิ่งช่วงโควิด
อืมอืมอืม
จีไม่อยากให้คุณแม่แบบว่าไปนวดอะไรเงี้ยไปข้างนอก
อืมอืม
อยู่กับบ้านก็ยุคนี้เราต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองนะคะ
เออครับ
ค่ะแล้วก็ขอฝากนะคะ คืออยากจะแนะนำให้คุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ ให้ทานได้เลยค่ะ เพราะว่าเห็นผลชัดเจนนะคะ จี
อืม
เองจีบอกครอบครัวจีบอกคนที่เรารักนะคะ และอย่างพ่อแม่อยู่กับเรานะคะ เราก็ต้องดูแลท่านดีที่สุดนะคะ
อืม ครับ
แล้วตอนที่แข็งแรงเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เรารู้สึกว่าเราก็ยังดูแลท่านได้นะคะ ท่านไม่เจ็บไม่ป่วยเราก็ดีใจนะคะ
อืมใช่ใช่ใช่
ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากพร้อมคอลลาเจนไว้ทุกท่านแนะนำต่อได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เห็นผลชัดเจนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ดีใจด้วยนะครับจิตจังที่คุณแม่ดีขึ้น